Bond yield สิบ ปีของอเมริกาขึ้นนะครับทำไมตลาดหุ้นลงนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่า bond yield หรือพันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไกลตัวเรามากเพราะว่าเราไม่ค่อยไปซื้อแล้วก็เอ๊ะมันเป็นพันธบัตรของอเมริกาด้วยเลยไปยุ่งอะไรกับเขา ต้องบอกงี้ครับ ในโลกของการเงินเนี่ยตลาดหลักๆมันมีอยู่ประมาณสองตลาดก็คือตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกสองตลาดอีกแบบนึงก็คือเป็นตลาดที่ชื่อว่าตราสารหนี้กับตราสารทุนนะครับตราสารหนี้ นะครับก็คือว่าผู้ที่ทำการต้องการเงินนะครับเขาก็จะออกลักษณะของตราสารตัวหนึ่งขึ้นมาคล้ายๆเป็นกระดาษแล้วก็ไปยืมเงินกับประชาชนหรือคนทั่วไปแล้วก็ให้ไว้ผู้ที่ ขายนะครับเขาเรียกว่าเป็นลูกหนี้นะครับส่วนผู้ที่ซื้อตราสารไปนะครับก็ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหนี้นั่นเองเปรียบเหมือนกับตลาดทุนตลาดทุนจะตรงข้ามกันตลาดทุนก็คือว่าผู้ที่ซื้อหุ้นก็คือเป็นเหมือนเจ้าของนะครับบริษัทที่ออกหุ้นมาก็เป็นเหมือนกับ คนที่ต้องการเงินเอาเงินมาลงทุนจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับทีนี้กลับมาที่ตราสารหนี้นะครับตราสารหนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับเวลาที่เขาขายเป็น ตราสารออกไปนะครับเขาก็จะระบุเลยนะครับแล้วแต่ว่าตราสารเนี่ยจะเป็นประเภทไหนจะเป็นประเภทที่ กี่ปีนะครับเรียกคืนได้นะครับจ่ายเป็นดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่การออกนะครับก็จะสามารถออกได้ทั้งฝั่งที่เป็นรัฐบาลและวิสาหกิจหรือภาคเอกชนนะครับถ้าอย่างภาคเอกชนที่เราได้ยินบ่อยๆอาจจะเห็นพวกแบบหุ้นกู้บ้างนะครับที่ออกมากันหุ้นกู้แบบ perpetual bond หุ้นกู้ซึ่งแต่ละหุ้นแต่ละตราสารที่ออกมาเขาก็จะมีเรตติ้งในการบอกนะครับเช่นเรตติ้งได้ เอ เอ บี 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 ลบ บี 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 บวก A บวก B บวกต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของตราสารหนี้ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็น risk free rate หรือไม่มีความเสี่ยงนี่ก็คือตัวที่เป็นตราสารของพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองที่ออกมาแล้วก็มองว่ารัฐบาลไงก็ไม่โกงแน่นอนนะครับก็ต้องจ่ายเงินคืนอยู่แล้วนะครับ โดย จุดที่เป็นความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนมากสุดคนเนี่ยเขาจะอ้างอิงที่ความสนใจของพันธบัตรรัฐบาลที่มีอายุสิบปีนั่นเองนะครับทีนี้พอสิบปีนะครับเขาจะดูว่าได้ดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับซึ่งการลงทุนนะครับเงินเนี่ยเรานึกภาพว่าการลงทุนนักลงทุนเงินมีอยู่ก้อนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือรายย่อยต่างๆครับเขาก็พยายามจะหาจุดในการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่มากที่สุด แล้วก็มีความเสี่ยงที่สมดุล ฟังนะครับความเสี่ยงที่สมดุลไม่ใช่ความเสี่ยงสูงที่สุดหรือความเสี่ยงน้อยที่สุดแต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันทีนี้กรณีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ คนก็มองว่ามีความเสี่ยงสูงแต่ก็ได้ผลตอบแทนที่สูงพอสมควรนะครับในปีที่แล้วนะครับพันธบัตรรัฐบาลของทางอเมริกานะครับหรือเรียกว่าเป็น bond yield ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับทำให้ความน่าสนใจในการไปลงทุนเนี่ยน้อยนะครับคนก็เลยย้ายเงินนะครับไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าอาจจะเป็นตลาดหุ้นทองคำนะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นคริปโตเคอเรนซีแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับเมื่อ bond yield หรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมา เงินนะครับก็จะถูกโยกจากสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากไปอยู่ในสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยกว่า เราจะเห็นว่า spread ในการ spread นะครับระหว่างช่องว่างผลตอบแทนระหว่าง ตราสารหนี้พันธบัตรกับหุ้นนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น bond yield gap ถ้ายิ่งมีความเสี่ยงที่ใกล้เคียงกันนะครับ เงินจะถูกไหลไปในสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำกว่า เพราะก็คือความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันนั่นเองทำให้เงินที่อยู่ในตลาดทุนนะครับ อาจจะถูกโยกไปในตลาด ตราสารหนี้นั่นเอง ทีนี้มีคำถามว่าแล้วทำไมเวลาที่ประกาศดอกเบี้ยของตราสารหนี้ฉบับ สิบ ปีเพิ่มขึ้นแล้ว ประเทศอเมริกาประเทศอื่นต้องต้องมีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าแต่ละประเทศเขาจะมีเงินสำรองระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งก็หลักๆเขาก็ไม่ไม่ได้ไปซื้อเป็นเงินสดเป็นดอลลาร์หรอกครับเขาจะซื้อเป็นลักษณะของพันธบัตรมากมากแล้วแต่มากกว่าที่เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศนะครับ อย่างประเทศไทยก็ซื้อพันธบัตรของ สิบ ปีของอเมริกาไว้นะครับ ของจีนเนี่ยก็ซื้อเยอะมากเลยนะครับ จึงทำให้เวลาที่พันธบัตรของอเมริกาเนี่ยประกาศ bond yield ขึ้น แต่ละประเทศก็จำเป็นจะต้องประกาศขึ้นด้วยไม่งั้นทำไมครับนักลงทุนของต่างประเทศก็เอาเงินออกจากประเทศตัวเองไปซื้อของอเมริกาหมด จึงทำให้นโยบายการเพิ่มดอกเบี้ยให้กับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะทำเป็นทั่วโลกเลยก็คือประเทศไทยก็เหมือนกันพออเมริกาปรับขึ้นเราก็ปรับขึ้นไปเพื่อไม่ให้นักลงทุนนำเงินในประเทศออกไปไหลไปสู่ต่างประเทศนั่นเอง ครับนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าเวลาที่ bond yield เนี่ยแล้ว bond yield แล้วทำไมเวลาที่ bond yield มีการปรับในเวอร์ชันใหม่แล้ว bond yield ในตลาดที่เป็นตลาดรองถึงราคาตกไปนึกบอกงี้ครับในการซื้อขายนะครับในตลาดแรกแล้วก็ตลาดรอง ตลาดรองก็คือว่าผู้ที่มี ตราสารเหมือนกันก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน คล้ายๆกับเป็นที่นัดพบกันเองของนักลงทุนนะครับไม่ได้ออกจากรัฐบาลออกมา สมมุติว่าเราไปได้ตราสารมาฉบับหนึ่งแล้วเราก็เก็บไว้กับตัว เราก็กินดอกเบี้ยไปอาจจะเป็นสิบปีนะครับเรากินดอกเบี้ยไปสักสองปีแล้ว เราต้องการใช้เงิน แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องรอเวลาให้ครบ เราก็สามารถที่จะเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดรองนะครับในตลาดพันธบัตรตลาดรองก็มี สอง ตลาดด้วยกันนะครับของประเทศไทยก็คือชื่อว่าเป็นตลาด โอ ที ซี นะครับหรือ Over Trade Counter นะครับอ่าซึ่งจะอยู่ในเว็บไทย บี เอ็ม เอ กับอีกตัวนึงก็คือ ที บี เอ็กซ์ นะครับเป็นตลาดที่เป็นทางการนั่นเองนะครับผมไม่พูดลงลึกแล้วกันแต่ว่าหลักๆก็คือไปแลกกันได้ ทีนี้กรณีที่พันธบัตรรุ่นก่อนหน้าให้ดอกเบี้ยที่น้อยกว่า แต่พันธบัตรที่ออกใหม่ให้ดอกเบี้ยที่มากกว่าแน่นอนนะครับคนที่เคยมีพันธบัตรอยู่ ก็พยายามจะพันธบัตรตัวเองมาขายออก เพื่อเอาไปซื้อในดอกเบี้ยที่สูงกว่านั่นเองทำให้พันธบัตรรุ่นก่อนราคาเลยตกลงไป อย่างที่เราเห็นจากโควิดที่ผ่านมาบางคนเนี่ยต้องการสภาพคล่องนะครับ ก็รีบไปขายพันธบัตรในราคาที่ถูกๆจนทำให้บางกองทุนที่ลงทุนในพันธบัตรไว้เนี่ยก็แทบปิดตัวลงไปเลยนะครับ เพราะว่าเงินมันถูกที่จะต้องโยกย้ายออกมาจากตลาดของพันธบัตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาอเมริกานะครับหรือ ทั่วโลกประกาศ bond yield นะครับที่สูงขึ้นตลาดหุ้นเลยมีความกังวล แล้วก็อาจจะทำให้ช่วงราคาในช่วงนั้นเนี่ยสวิงแหว่งแกว่งลงไปในทิศทางที่เป็น sideway down ก็ได้นะครับครับผมนิษณาขินทองคำเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ